สวรรค์ให้โอกาสทุกๆคนนะเบื้องบนให้โอกาสทุกคนแต่เราให้โอกาสตัวเองไหมถามตัวเองเอาละไปเลย ก่อนไปเอา กล้วยเพราะว่ากล้วยมันสำหรับคนไม่ คืออยู่ไม่นิ่ง กล้วยเนี่ยเขาสำหรับคนไม่นิ่งเมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะนิ่ง มันไม่ใช่ว่านิ่งเลยนะ เข้าใจไหมเอาล่ะเป็นกล้วยแห่งธรรมะอาจารย์ก็หวังว่าพายเรือทำชีวิตของตัวเองไปตลอดรอดฟัง ดีไหม ขาว เนี่ยส่งเสริมไม่ดีเนี่ย เขาเป็นคนซื่อกว่าหลายๆคนอีกเนี่ยหลายๆคนเนี่ยซิกแซกไม่รู้จะซิกแซกไปไหนไม่เมื่อยหรือไงเนี่ย อย่าให้เสียชื่ออาจารย์นะว่าเป็นคนซื่อเดี๋ยวไปหลอกลวงคนอื่นก็ตายจริงๆเลยนะ เอาละ อาจารย์ก็สร้างความสุขให้กับทุกๆคน อาจารย์ก็จะจากศิษย์ไปแล้วเอาละบุคลากรมาอาจารย์ ได้ลูกอมกันยัง
โอ้โหเยอะจังเลย
เอาล่ะเข้าไม่ได้เราก็อยู่ตรงนั้น
ถ้ามาไม่ถึงก็อยู่ตรงนั้นแหละนะ เพราะว่าที่มันแคบ
2 วันนี้ ทุกคนก็เหนื่อยกัน แล้วก็ คนมาฟังธรรมก็มากมาย แต่จะได้ผลแค่ไหน ทุกคนก็ทำเต็มที่กันแล้ว ธรรมะเนี่ยมันไร้รูปลักษณ์จะให้คน เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ใน2 วันนี้มันก็อาจจะยาก แต่เราบำเพ็ญกันมาหลายปี บำเพ็ญมาหลายปีอย่าให้สูญเปล่าไป อย่าให้การบำเพ็ญของเราเนี่ย มันเปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์ หรือบุญกุศลเนี่ย มันบกพร่องไปเพราะการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน อย่างนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาเจอกับศิษย์เพราะอยากจะ ลาครั้งสุดท้าย เห็นหน้าทุกคนก็ อะไรอาวรณ์ เพราะต่อไปจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ทำไมพุทธะจึงเมื่อไร้ซึ่งกิเลส เมื่อไร้ซึ่งกิเลส ทำไมต้องอะไรอาวรณ์ ความผูกพัน ที่มัน ไม่มีภาษาที่จะพูด เขียนเป็นอักษรไม่ได้ เขียนเป็นภาษาไม่ได้ มีแค่จิตประทับจิต คนที่ประทับกับอาจารย์ได้เท่านั้น จะรู้ว่าพระอาจารย์นั้นอยู่ข้างกายเสมอ แต่คนประทับจิตกับอาจารย์ไม่ได้ ก็จะไม่รู้ ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระอาจารย์ของฟ้าเบื้องบน ดังนั้น อาจารย์จะบอกกับศิษย์ กลั่นกรองความคิดของตัวเองให้เที่ยง ความคิดไม่เที่ยง เจ้าจะเจอสอบ ความคิดของเจ้าเที่ยง เจ้าจะผ่านสอบได้โดยง่าย เมื่อการกรองความคิดให้เที่ยงแล้ว การบำเพ็ญ กายใจก็จะต้องตรง เมื่อกายใจตรงแล้ว ก็จะไม่มีอะไรที่ไม่สำรวม ก็หวังให้ไป คิดพิจารณา ไปสำรวจย้อนมองส่องตัวเอง พอต่อไปข้างหน้า มีสิ่งแปลกปลอมมากมาย ที่จะมาทดสอบปัญญาธรรมของศิษย์ เราจะเอา ตัวรอดได้อย่างไร เราจะแยกแยะได้อย่างไร เท็จจริงปลอมทดสอบมัน เหมือนเนื้อเดียวกัน เราจะแยกได้อย่างไร อะไรปลอม อะไรจริง อะไรเท็จ ฉันจะเดินทางไหน ฉันจะเดินตามใคร ชีวิตของฉันมาอยู่ณตรงนี้ได้ แต่ก่อนเคยเดินตามกันมาอย่างมีความสุข พอถึงวันหนึ่งที่เจอทดสอบ ฉันจะเลือกทางไหน ฉันจะตามใคร สิ่งต่างๆประดังเข้ามาในความรู้สึก อันไหนปลอมอันไหนจริง ดังนั้น สิ่งที่ดีที่สุดก็คืออย่ายึดติด ไม่ว่าพระอาจารย์จะมาหรือไม่มา เราก็เป็นตัวของเรา ยังเป็นตัวของเราเป็นคนเดิม ยังบำเพ็ญปฏิบัติ ช่วยคนส่งเสริมคน ปลดนำพากันอย่างนี้ มาตลอด การทดสอบถือว่ายกระดับ ไม่ว่าสอบนั้นจะสอบบุคคลหรือสอบเป็นกลุ่ม หรือสอบเป็นสถานธรรมหรือสอบทั้งอาณาจักร ตัวเราจะต้องยืนหยัดเหยียบ ให้มั่น หลักธรรมเติมให้เต็ม เติมให้เต็มในความ ในจิตใจของเรา อะไรที่เราคิดว่าไม่ตรง ใช้เหตุผลแล้วหลักธรรม มา วิเคราะห์ เพราะการทดสอบเนี่ยบางทีก็ทำให้เราแยกไม่ออกได้ เพราะใจของเราเนี่ยถือว่าเหมือนเหมือนกัน พระอาจารย์เหมือนกัน หลักธรรมเหมือนกัน สอนดีเหมือนกัน เราก็น่าที่จะจับ ยึดได้ แต่เราเคยเจอไหม มีประโยคนึงว่าทำสูงเท่าไหร่มันก็สูงกว่านั้น ประโยคนี้จำให้แม่น ยิ่งสอบเราเหมือนเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะจูงจิตใจของเราเข้าหามากแค่นั้น หลังจากวันนี้ที่พระอาจารย์ไป หากมีสิ่งแปลกปลอมมา นั่นคือการพิสูจน์เราแล้ว ว่าเราเนี่ยบำเพ็ญจริงหรือเปล่า หลักธรรมที่พูดกันน่ะมีแค่ไหน เที่ยงตรงหรือเปล่าในความนึกคิด มันไม่ใช่ว่าไม่อันตราย แต่มันเป็นอันตรายกับความคิดของทุกๆคน มันไม่ใช่ว่า คนหนึ่งเป็นอะไรไป แล้วเราไม่ได้เป็นอะไร เอาลองคิดดูคนที่เป็นอะไรเนี่ยอาจจะมาสอบเราก็ได้ ใช่หรือไม่ใช่ อาจารย์จึงพูดเสมอ อาจารย์จะมา อย่าได้ยึดติด เราก็ยังเป็นตัวเรา หลักธรรมมีให้เราศึกษาเราก็จงตั้งจิตตั้งใจศึกษา ไปตลอดชีวิตของเราสิ้นลมหายใจของเรา การทดสอบมันมีขั้นมีตอน การที่เบื้องบนส่งทดสอบมาให้เนี่ย ก็เพื่อที่จะเสริมเราเพราะเราพร่องตรงนั้น เสริมให้เต็มเราก็ต้องกันเอิน ก็ต้องขอบคุณเบื้องบน เราไม่ใช่บ่นตัดพ้อต่อว่า แล้วเราก็บอกว่าคนนั้นคนนี้ หากเรามีความรู้สึกว่าคนนั้นคนนี้ มันรู้สึกว่าเราเนี่ยความรู้สึกมันอึดอัด มันเจอแรงกดดัน บำเพ็ญธรรมะเราก็น่าที่จะมีความเสรีทางด้านจิตใจใช่ไหม เสรีทางด้านจิตใจเราจะต้องรู้ให้ชัด เราเสรีอะไรอิสระอะไร เราอิสระ ก็คือ อิสระเมื่อเจอความทุกข์ เราทุกข์กัน แต่เมื่อเจอทุกข์ขนาดนั้นอ่ะมันไม่อิสระ มันเหมือนกับว่า จะพ้นก็ไม่พ้น นั่นคือเราไม่อิสระ เราไม่ใช่ว่า คนนี้เรียกเรามาคนนั้นเรียกเรามาเราก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง นั่นจึงเรียกว่าอิสระมันไม่ใช่อันนั้นอิสระแค่ตัวนี้ ไม่เป็นตัวของตัวเองก็แค่ตัวนี้ แต่อาจารย์ต้องการให้ใจของเราเนี่ย เป็นอิสระ จากกิเลส กิเลสมันคืออะไร อายตนะ คือรูปกายสังขาร ขันธ์ห้าต่างๆพวกนี้ ขันธ์ห้ารูปเวทนาอะไร ต่างๆพวกนี้ แล้วก็อายตนะทั้งหก ต้องการให้ใจของศิษย์เป็นเสรีเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านั้น แต่การทำงาน ในเป็นกับคนกลุ่มมาก การทำงานก็ต้องทำงานร่วมกัน การไม่อิสระการที่ไม่เป็นตัวของตัวเองเราจะทำอย่างไร ให้ทั้งเราและเขาอยู่ร่วมกันยึดหลักสายกลางเมื่อยึดหลักสายกลางแปลว่าทั้งสองคนนั้นน่ะเอาหลักธรรมมายึดเป็นสรณะ เพราะบำเพ็ญธรรมเราไม่ยึดบุคคลอยู่แล้ว แต่เรายึดหลักธรรมเป็นสรณะ เป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยจะทำอะไรเกิดความรอบคอบขึ้น ทำอะไรให้เราเนี่ย รู้จักความคิดที่ละเอียดขึ้น ปัญญาธรรมของเรามีกันทุกคนแต่ในการทำงานดำเนินงานธรรมะนั้นความละเอียดยังขาดไป ความละเอียด เขาเรียกว่าความรอบคอบ เราทำงานธรรมะเราไม่ใช่ทำไปวันๆไม่ใช่ทำวันนี้ก็จบ หรือทำพรุ่งนี้ก็จบ ทำมะรืนนี้ก็จบเดือนนี้ก็จบพรุ่งปีหน้าก็จบเราไม่ได้คิดกันอย่างนั้น ทำงานธรรมะให้ศิษย์ยึดไว้ว่า เหมือนกับลมหายใจที่เราเข้าออก ทำงานธรรมะเหมือนลมหายใจที่เราเนี่ยเข้าออก มันอยู่เป็นเนื้อเดียวกันกับกายสังขาร ลมหายใจของเรามันเข้าออกมันแทบจะแยกไม่ได้ กับกายสังขารของเราเนี่ย เพราะมันเข้าออกให้เรารู้แค่ว่าเรามีชีวิตอยู่ แล้วงานธรรมะ จะให้เรารู้แค่ว่าเราทำอย่างนั้นหรือ เรามาทำนะ คนหลายๆคนรู้มันไม่ใช่แค่นั้น ถึงแม้คนรู้หรือคนจะไม่รู้ทำมากหรือทำน้อย ก็ขอให้ทำงาน ทุกครั้งเนี่ยเหมือนลมหายใจ นั่นแหละจึงเรียกว่า ชีวิตนี้เพื่อทำ แต่หากเรายังบำเพ็ญเพื่อคนอื่น ยังบำเพ็ญเพื่อเธอเพื่อฉันเพื่อเขา นั่นแปลว่าจุดยืนของเราเนี่ยเรายังไม่เข้าใจหลักธรรมหลักที่เราจะเดินไปเรายังไม่รู้ว่าจะเหยียบตรงไหน พอถึงวันหนึ่งวันใดนั้น หากคนที่เราพึ่งมาโดยตลอดไม่อยู่ล่ะ เราจะพึ่งใคร ถ้าไม่พึ่งตัวเองไม่เหยียบ ดินให้มั่นหลักธรรมไม่ชัดเจน ก็จะเจอสอบได้อาจารย์จึงเตือนสติกับศิษย์ทุกๆคนไม่ว่าอยู่วัยไหนระดับไหน โลกสถานการณ์ของโลกนี้เปลี่ยนไป ลมหายใจของเราเนี่ยมันอยู่ที่ไหน มันขึ้นอยู่กับอะไร ลมหายใจของเขาเราเนี่ยอาจารย์พูดใกล้ตัว สถานการณ์ของโลกมันอาจจะอยู่ไกลเกินไป ใช่ไหม สถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนไปเนี่ย มีเกิดมีดับที่เราได้เห็นกันเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไร มันจะมีเกิดแล้วมันก็จะมีดับ ดังนั้นลมหายใจของเราที่เข้าออกดำรงอยู่ในโลกแสงสีเนี่ย เรา จะต้องมี เขาเรียกอะไร มีปัญญาอย่างรู้สถานการณ์ มีปัญญาที่จะหยั่งรู้สถานการณ์ อาจารย์ไม่อยากให้ศิษย์ไปหยั่งรู้ คนอื่น ไม่อยากให้ศิษย์ไปหยั่งรู้ ใคร สถานการณ์นี้หมายถึงสถานการณ์ตัวเอง สถานการณ์ตัวเองเนี่ย เราเนี่ยรู้หยั่งรู้ตัวเองแค่ไหน ถ้าเจอทั้งบุคคล ทั้งเรื่องราวทั้งสิ่งต่างๆเนี่ยการที่เราจะไปหยั่งรู้คือไปรู้ไปเข้าใจเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยรู้ชัดไหม รู้แจ้งไหม หากเรายังสัมผัสไม่ได้ สถานการณ์ของโลกเนี่ย เรารู้เพื่อที่จะประดับ เขาเรียกรู้ไว้ใช่ว่า ใช่ไหม แต่ว่าสถานการณ์จิตใจของเราภายในเนี่ยมันซึ่งใกล้ตัวมาก มันใกล้ตัวจริงๆมันเหมือนลมหายใจของเราเนี่ยที่เข้าออกบางทีก็ เหมือนกับ บางครั้งก็ไม่รู้ ว่าลมหายใจของเราเข้าออกเมื่อไหร่บางครั้งก็ไม่รู้อย่างนี้ใช่ไหม สถานการณ์จิตใจของเราหรือสภาวะจิตใจของเราเนี่ยมันสำคัญ เพราะว่าหากทุกคนรู้แล้วเข้าใจได้เนี่ยทุกคนรักษากันรักษาสภาวะจิตของตัวเองที่ดีตรงเนี้ยมันก็จะคลี่คลาย สถานการณ์ที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ยจากหนักก็ให้เป็นเบาจากเบาก็จะไม่มีเลย ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะ ไปคลี่คลายสถานการณ์ข้างนอกได้ใช่ไม่ใช่ เพราะเราคนธรรมดา ผู้บำเพ็ญแต่เราจะแก้ได้ก็คือสถานการณ์จิตใจภายใน การบำเพ็ญจิตของตัวเองเนี่ยให้หนักแน่น ให้มั่นคง เพราะชีวิตของเราเนี่ยลมหายใจเข้าออกใครบ้างที่จะเพื่อทำ จะพิสูจน์ได้ก็ต่อเมื่อสิ้นลมหายใจว่าเธอน่ะ เพื่อทำแท้จริงแค่ไหน ตอนนี้ดูยังไงก็ดูไม่ออก อาจารย์ไม่กล้าที่จะตัดสินใครได้ เพราะลมหายใจยังมีอยู่ ยังไม่สิ้นลมหายใจตัดสินไม่ได้ เมื่อจะตัดสินได้ก็คือต้องสิ้นลมหายใจว่าเธอนั้นอุทิศจริงตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ตราบใดที่ยังมีกายสังขารเป็น มนุษย์ กิเลสยังไม่ตัด อายตนะยังไม่วาง ความดื้อรั้นทิฏฐิยังไม่ปล่อย ก็ไม่อาจที่จะเรียกว่าผู้บำเพ็ญโดยสมบูรณ์ เข้าใจไหม ดังนั้น การเจอทดสอบจึงเจอไม่เหมือนกัน ฟ้าเบื้องบนเป็นคนที่รู้ใจเราที่สุด เราชอบอะไร เรารักอะไรเราต้องการอะไรเบื้องบนก็ให้เราอย่างนั้น เมื่อให้เราแล้วในบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องบนเนี่ยให้เราหรือเปล่า เพราะเราไม่สามารถจิตประทับจิตกับเบื้องบนได้ เรารู้แต่ว่าเรามีครอบครัว ทำอย่างไรให้ครอบครัวดีที่สุด เข้าใจไหม เอาอาจารย์จึง ให้สิทธิ์ ทุกๆคน เตือนสติตัวเอง ยิ่งมา สถานการณ์ ทั่วไป ก็จะค่อยๆบ่งบอกว่าเพราะอะไรอาจารย์จึงเคี่ยวนักเคี่ยวหนา เพราะอะไรจึงย้ำนักย้ำหนาให้บำเพ็ญ ให้ยกระดับจิตเพราะอะไรวันหนึ่งศิษย์ก็จะรู้ด้วยตัวเอง